สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม เกมอะไรวะ
เกมหายใจไม่ออกครับ
<laughs> เกมอะไรอะ
เกมลัสครับ
เกมนี้นะคะ เกมลัดนะคะ เป็นเกมที่สองสิ่งจะติดกันนะคะ
อ่า
<laughs> ยืมมุกไอแอลมาเล่น
คนละรัฐแล้วครับ
<laughs> ไปกันเลยดีกว่านะคะ
อืมเดี๋ยวผมพาไปที่ตั้งบ้านนะ
เราจะให้คุณกายพาไป
เดี๋ยวผมมาน้องก็ได้ครับ คุณมันดูแก่ๆผมรู้สึกเหมือนคุณกายชาแนลยังไงไม่รู้
อ๋อโอเคค่ะน้องกายนะคะ ใช่แล้วแหละ อย่าเพิ่งรีบวิ่งสิ รู้สึกเหมือน อืม
กรรม
ปกติไม่เล่นจอใหญ่นี่เห็นว่าแคสเลยเนี่ย
กรรมปกติเล่นจอเล็ก
ปกติจอ
ตัว
Windows ธรรมดาเล็กๆ โอ้โห ดูวิ่งวิ่งวิ่งกันนาย วิ่งกระจายทีเดียว
นะครับ ตีหมูไหมฮะ
ไม่สนค่ะ
นั่นมันหมูหรือหมีวะ
อย่าหมี
โอ้ยอย่ายุ่งกับมัน เอื้อโดนแล้ว
ทำไงอะ
วิ่งครับ
วิ่งไปไหนอะ
วิ่งเรื่อยๆจนกว่ามันจะหยุดเตะหยุดตามอะ
เราแกจะวิ่งไปฝั่งโน้นเหรอ
ครับ เราจะไปที่สร้าง
ก็ฉันมาจากทางนี้แหละ ฉันมาเห็นหมีอยู่
ครับงั้นก็วิ่งวิ่งไปทางนี้ฮะ
ทางไหน
ทางนี้ผมวิ่ง เฮ้ยเจอคน คนพี่
ผมผมไม่เจอคุณ ผมไม่เห็นคุณแล้ว
เอาพี่
อ๋อ อยู่บนเขานู้นนะ
เออมาเลย ผมเจอคนด้วย
อย่าให้เขายิงนะ บอกเขา
เขากำลังตีไม้อยู่ฮะ
เออ บอกเขาด้วยว่าอย่ายิง
ไม้ไอหมีบ้า
ถ้าเขาตีไม้นี่ก็ไม่น่าจะมี
พี่
วิ่งกลับมา ขึ้นหินก่อนก็ได้ บ้านตรงนี้เข้าไม่ได้
โอ้
เคยมาแล้วตรงเนี้ย เข้าไม่ได้
งั้นมาทางนี้ครับ ตามผมมาเลย
โอ้โห แม่งวิ่งมาแบบวาร์ปอะ ทางไหนวะ
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปทักทายคนนะเขาอาจจะไม่มีอาวุธ เพราะเขายังตีไม้เลย
อ๋อ เขาคงอาจจะพยายามเก็บสะสมของอยู่
ครับ ก็เหมือนพวกเราแหละไหนวะ
<laughs>
เมื่อกี้เจอแถวๆนี้
ใช่เหรอ แล้วมึงพาหมีมาหาเขาได้นะ
เออ ให้เขาจัดการอะอยู่ไหนวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยโต๊ะอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรตั้งอยู่เนี่ย
เขาวิ่งมาแล้วมั้ง
เฮ้ยนี่มันทองปะวะ กินทองเหรอ
อ๋อทำไมฟันทีเดียวตายละ
เอาหมดละ
เออ หมดแล้ว กรรมตาย อุ้ยจะตกใจ โอ้ย
อะไรครับ
หมูป่า ฆ่ามัน
อืม ผมไม่ฆ่าสัตว์ครับ
ฆ่ามัน
ผมไม่ฆ่าสัตว์
ฆ่ามัน ไม่ฆ่ามันเราจะรอดเหรอ
เฮ้ย ใคร ใครไล่ผมใครกัดผมเนี่ย
อุ้ยหมาหมาหมา หมา หมา อยู่หลังมึงอะ
วิ่งอยู่ครับ วิ่งอยู่
เออ วิ่งหนีมันซะ
ผมต้องวิ่งอ้อมอะ เออ อ้อม เออ
อ้อมเลยแล้วมันจะช่วยได้เหรอ
เฮ้ย มึงจะ
เฮ้ยหมู หมู
ขึ้นหินขึ้นหินเลือดลดแล้ว
อ้า
อะไรเนี่ยมาถึงก็โอ้เพราะตอนไม่แคสนี่ไม่มีอะไรฮะแต่พอแคส
อ้า อยู่ไหนวะ <laughs> เป็นไงคะผู้ประสบภัยอะ
สกายเน็ต
รู้สึกแฟนคลับคุณจะเยอะนะคะ ตั้งแต่หมีและ
นะ เลย
ตั้งแต่หมีและ
มันมีอะไรไหม โอ้หมาก็เห่า
มันอยู่ไม่ได้
อย่า เดี๋ยวพี่
ฆ่ามันดิ
กำ
<laughs> แมวฆ่ายากหมา
ข้าไม่ พี่เห็นตรงนู้นไหมครับลองหันหน้าไปทางทิศเดียวกับผมอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปยืนข้างๆแป๊บ
ตรงนู้นครับตรงนู้น
โหฟ้าฟ้านู่นน่ะ
ที่ว่างๆหน่อยฮะ
จะสร้างตรงนู้นเหรอ
ไม่ครับวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปทางนั้นอะ
เอาวิ่งตรงเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปได้
เออ มึงไปก่อนเลย มึงลากหมาไปด้วย
ครับ โอ้
<laughs> มันไม่เห็นตามมึงไปเลย
ดีแล้วฮะ
เฮ้ย นั่นมันหมู
จะหมาก็หมูก็ช่างเลยครับ ไปก่อนแล้ว
ทำไมฉันวิ่งช้าๆ เหมือนวิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เลย
กดชิปหรือเปล่าฮะ
กดชิปอยู่
ผมก็แบบพี่อะแหละ
เออ มันดู ดูในจอเรามันเหมือนดูช้าๆไงไม่รู้ โอเค เรารอดจากหมาแล้วมั้ง
นี่อ่ะพี่ตรงนั้นตรงนี้แหละที่ผมมา
อ๋อแบบสถานที่แบบ
เนี่ยดูดูโลก
อ๋อ สบายตา โหต้นไม้เยอะเชียว
ใช่ ผมชอบที่โล่งๆอ่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เอา
ตาลาย
ดูหน้าพี่เนี่ย
ไหนวะ
เอาพี่อยู่ไหนวะ
No
อย่าบอกนะว่าลง
หลงมั้ง
เอ้ยผมได้ยินเสียงคนเดินพี่เออนั่นไงผมอยู่ข้างพี่เนี่ยด้านขวา
พี่นั่นแหละ ข้างไหน
ขวาพี่เนี่ย
<laughs> ทำไมมองไม่เห็น เอ้ย ภาพมุมมองนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แปลกๆ
ผมตีหินก่อน
ส่วนมากจะชินกับบุคคลที่สามมากกว่า แล้วถ้าฉันเอานี้ตีอะมันได้ปะ
ได้หมดฮะเอาอะไรตีก็ได้
โอ้ยหินหาย อุ๊ย แค่เนี้ยหมดแล้วเหรอ
แต่มันไม่ได้เอาดินอะไรตีอุ้ยอย่าตีผม
อุ้ย โทษ
โอ้โห
ขอโทษ
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจ มือใหม่หัดเล่น
เต็ม เต็มเต็มเลย
เป็นไงเลือดลดเปล่า เอา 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 เอาที่ฮิวไปไหม
ไม่ครับไม่ไม่เป็นไรฮะ ยังเยอะอยู่ฮะ
มึงวิ่งรอกูก่อนก็ได้นะ
มาผมเจอหมู่บ้านเนี่ยจะเข้าไปโด้ของอะ
อ๋อ โอเค แน่ใจว่าจะไม่มีคนน่ะ
พี่จะเข้า ไม่มีหรอกครับในป่า
แน่ใจว่าเราจะไม่โดนยิงตายอ่ะ
ในป่าในเขาไม่มีครับอุ้ยหมีหมีแดงหมีแดง
มี โอ้ ยแรง
หมีแดง โอ้โห เฮ้ยพี่
ใจหายแวบ
พี่มีแบนเดดไหม
ใจหายแวบ มี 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 เอาดิเดี๋ยวให้
เอามาให้ผม
มันแบ่งยังไงวะ
มาอยู่บนหินก่อนเดี๋ยวผมจะบอก โอ้ มาครับ
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้
สเปคบาร์ยำๆฮะ อ้าวพี่ เฮ้ยมีแดงตามพี่สองตัว
อ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้นเล็กๆก่อน
เลือดผมเหลือสามเจ็ดแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าพึ่ง
ไม่อย่าเลยครับสามเจ็ดแล้ว
spacebar ย้ำๆไม่เห็นขึ้นได้เลย
ไอไอหมีไอหมี ก็ตี
ขึ้นไม่ได้
กำยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวผมวิ่งวิ่งครับ
นี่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 มานี่มานี่วิ่งมาตรงหินตรงนี้
ที่ไหนเนี่ย
หินนี่หินนี่หินนี่
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
หินนี่เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมลงก่อน
ขึ้นมาบนหินเลย
กำหลุด
อะไรหลุดหลุดเกม
หลุด เกมฮะ <laughs> ถือโชคช่วยหรืออะไรเนี่ย
กาม
เข้าใหม่แป๊บฮะ เดี๋ยวพี่
อยู่ตรงหินไหนวะ
อยู่ไหน
งั้นฉันมายืนตรงที่หินแกขึ้นมาแล้วกันตรงนี้วะ เออได้ยินเสียงหมีอยู่
อูดอูดเสียงหมีมันเสียงหมูอะ
สองตัวเลยอะหมีแดง
หมีแดงนี่โหดมาก
ตบทีเดียวตายเลยประมาณนี้
โหด ผมลดไป
เอ้ยแล้วมันแยกให้ยังไงอ่ะคือมันมีอยู่สองอันอ่ะแยกให้อันนึงแยกยังไง
กดคลิกขวาครับ
คลิกขวาใช่ไหม
คลิกขวาเทเทมแล้วมันจะมีอันแยกอันอยู่สองอยู่สองปุ่มอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นปุ่มบน
คลิกขวา
ได้ไหม
สปิสอ๋อโอเคแยกให้ละ เข้ามาเร็ว
เกิดตรง โอ้
อยู่บนหินเนี่ยแหละ
เอาเลือดเต็มแล้วอ่ะเฮ้ยเอาเกมเข้าใหม่เลือดเต็มเฮ้ย
เอาดำ เย้
สุดยอด
แน่ใจนะไม่ใช่ว่ามันลดอีกทีหนึ่งนะ
ครับครับ ไม่ฮะแต่ตอนนี้พี่เอาขอผมขอเตรียมมาอันนึงหน่อย
อ่าได้ได้ได้
อือหือ
เอาแล้วจะให้ยังไงวะโยนออกไปเลยเหรอ
โยนออกไปเลยฮะ
โอเค
โอ้โหสุดยอดมากเกมนี้ จำไว้ฮะออกเกมเข้าเอาใหม่แล้วมันเลือดจะเต็ม
<laughs> ยาม
ไม่ตรงนั้นหมีแดงอ่ะ
หมีมันนี่ก็แสดงว่าเขารู้ว่าเราจะเข้าไปโดมันก็เลย
อ่ะพี่
มีหมีไว้
พี่ขวัญตามทางนี้วิ่งวิ่ง
วิ่งเหรอ
เดี๋ยวผมล่อมันเอง
ไอ้เคียวิ่งไปไหนวะ
วิ่งวิ่งมา
วิ่งเข้าเลยเหรอ
ครับวิ่งมาทางข้ามถนนนะ ตามผมมาปะเนี่ย
ไม่ได้ตาม
กำ
ฉันอยู่ตรงทางเข้าอ่ะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่ทางเข้านั้น
แล้วไปตรงไหนอ่ะ
พี่เห็นถนนไหมจาก
ถนนแม่งอยู่ไหนวะ
มัน
เห็นแต่แม่น้ำด้านซ้ายอ๋อถนนเห็นละ
นะครับวิ่งมาตรงนั้นฮะ
เออเห็นแกรอบอยู่
ผมกำมันตรังสีแรงมาก
กัมมันตรังสีคืออะไร
มันจะมีเสียงแก๊ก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 อะไรฮะ
แล้วไม่เข้าเหรอ
อะไรไม่เข้า
อุตส่าห์ได้มาแล้วไม่เข้าไอ้ตรงนั้นเหรอ
ผมกำมันตรังสีมันแรงไงมันเข้าไม่ได้อะถ้าเกินห้าร้อยเลือดจะลดเรื่อยๆอะ
อ๋อ
จะเข้านะ เข้าก็ได้อะไปแต่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ
ไปดีหมีไม่ตามเรา
โหแรงมาก
หุยแรงอย่าเข้าเลยเดี๋ยวตาย
โอ้โหมันหมีหมีอีกตัวหนึ่งเฝ้าหน้าโกดังเลย
เอองั้นไปเถอะงั้นเราไปหาเอ้ยทำไมเลื่อนรถนั่นไงรถละไปเถอะไปเถอะเริ่ม
เอา นะครับเลยห้าร้อยแล้วพี่มาทางนี้ทางนี้
หุยหมาตามอยู่
มีครับไม่ต้องหันไปมอง
เลื่อนรถมันไม่ทำให้เราวิ่งช้าเหรอ เออรู้สึกปลอดภัย
ไม่หรอกครับ เลือดลดเรื่อยๆหรือเปล่า
เกมนี้บ้าอะไรเนี่ยหายละ
อืม
เพราะว่ากำมันสีกำมันตรังสีมันเหลือที่สี่ร้อยละ
ตามผมมา เราจะต้องสร้างบ้านไกลกับถนนหน่อยฮะเดี๋ยวมีคนมาเจอ
ใช่ เดี๋ยวจะมีคนมาโดบ้านเราเนี่ย
แต่ถึงจะมีก็โอ้มันก็คงเปิดประตูไม่ได้ฮะ
ก็จริงนะคะ
จนกว่ามันจะตี นี่แหละพี่โล่งไหมตรงเนี้ยแถวเนี้ย
เออเออมีทะเลด้วย
วิวสวยงามเราจะต้องสร้างบ้านใกล้
ก็ใช้ได้อยู่ สร้างตรงแบบว่ามองไปเห็น ทะเลสีคราม <laughs> ไม่นานเอ้ยต้นไม้ต้นนี้สวยว่ะ
ครับ ไหนฮะ
เออตรงเนี้ยเท่เลย
โอ้โหสวย
เนี่ยแหละโอ้โห
ที่ขวาเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ฮะตรงนี้
ที่ใฝ่หา
เอาใกล้เอ้ยมีบ้านคนด้วยอ่ะ
กรรม
เดี๋ยวเรา ลองวิ่งไปดูไหมฮะ
วิ่งไปดูสิ
เดี๋ยวผมจะไปทักทายแล้วนะถ้ามีคน เขาคงไม่ยิงเราหรอกถ้าเรา ไม่ทำอะไรเขา
มาแบบดีๆอืมกูขออยู่ด้วยนะอะไรนะอะไรอย่างงี้
ใช่แต่พอเขา
เฮ้ยบ้านใหญ่นี่ว่ะ
อืมเราก็สร้างบ้านใหญ่ได้ฮะ
น่า เขาเขาน่าอยู่คนเดียวเหรอ
แต่สร้างบ้านใหญ่
ไม่ใช่เขาอยู่กันเป็นกรุ๊ปกันเหรอ
คนเดียวก็ได้ครับคนเดียวก็สร้างได้
โอ้ถ้ามันจะขยันสร้างขนาดนี้
เนี่ยบ้านเล็กมันเอามาทำไมเนี่ยโอ้ยมีกล่อง ในกล่องไม่มีอะไรเลย <laughs> มึงทำทำไมเนี่ย
อุ้ยมีกล่องในกล่องเฮ้ยแถวนี้บ้านเยอะ เห็นปะ
ครับ มั่ว งั้นเราสร้างทิศนู้นดีไหมฮะตรงนู้น
ไปฝั่งนู้นอีกอะเออเดินไปฝั่งนู้นอีกอะ
แต่เอาจริงๆนะแถวนี้สวยงามมากฮะชอบ
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละที่พี่ที่ผมบอกพี่ว่ามันโล่ง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง จำจำจำวิ่งทั้งคลิปอะ
<laughs> ก็คลิปแรกๆคลิปแรกๆมันไม่มีอะไรหรอกฮะนี่ก็เพิ่งเริ่มเล่นกันเองฮะ
ดีนะวิ่งแล้วเลือดมันไม่ลดน่ะแต่อาหารแม่งลด ไม่ใช่ปุ๊บมาถึงปุ๊บมีบ้านคนอีกนะ
มันไม่มีละ
ถ้าเราสร้างตรงนี้มันจะเห็นแล้วปะวะ
ถึงมันเห็นมันก็ทำอะไรบ้านเราไม่ได้ฮะถ้าเรา
ใช่
โต เนี่ยตรงนี้ดีไหมครับ เห็นทะเลด้วยเนี่ย
ทะเลเออสวยตรงเนี้ย ตรงนี้เลยอะตรงนี้เลยอะ
ตรงนี้เลย ผมขอคราฟบ้านก่อน
แลดูไกลว่ะ จะตกน้ำอยู่แล้ว
มันโกง
เออเนี่ยแหละบ้านอยู่ใกล้ๆต้นไม้อะไรอย่างงี้เออมองไปทะเลสีคราม
อยากบ้านอยู่ตรงไหน เจอละ
คราฟให้ด้วยโทษ
เอาบ้านอันเล็กอันใหญ่ฮะหรือว่าสร้างกันสองหลังเลย
เอาประมาณกลางๆหลังเดียวไหม
กลางๆผมว่ามันมันผมยังสร้างไม่ได้นะ เพราะผมยังไม่มีวูดวูดอะไรเลย
อ๋อ
มันต้อง
มันต้องใช้วูดกี่อันอะ
โอ้ห้าสิบฮะ
ถ้าบ้านกลางเหรอ
ไม่ครับบ้านบ้านเล็กอะ
โอ้โหห้าสิบเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวเอาบ้านเล็กก่อนก็ได้ เพราะเราสร้าง
ก็เดี๋ยวไปตัดไม้ก็ได้
แต่ถ้าอันกลางก็คือไม่ใช่ไม้แบบนี้ฮะ มันเป็นไม้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ไม้อีกแบบ ก็เอาเล็กไปก่อนก็ได้มั้งแต่เล็กมันก็เล็กเกิน
ครับเพราะเราสร้าง
มันเหมือนรังหนูอะ
ครับ ก็สร้างแบบเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเทพเมื่อไหร่ก็สร้างแบบเป็นคลังเลยฮะ ตรงนี้เก็บกระสุน
เอาข้างๆเอาข้างๆกันสองอันก็ได้มั้งเอ้ยพี่ว่าตรงนี้ไหมตรงหลังก้อนหินเนี่ยมันจะได้รู้สึกเหมือนบังหน่อย
โอเคฮะได้
แล้วหันหน้าไปฝั่งโน้นเออหาทะเล แลดูดีอ่ะวางไป
ตรงนี้ เดี๋ยวเอาบ้านฮะ ตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้
เออนั่นแหละแล้วก็หันหน้าไปทางทะเล แลดูดีเอออย่างนั้นแหละ
ปั๊บ เดี๋ยวประตูก่อนฮะ เดี๋ยวผมจะสอนพี่ขวัญเปิดปลดล็อกประตูฮะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยว ประตูมันใส่ยากวะ ใส่ยากเอ้ยได้แล้ว อืม ใส่ละ
อืม
เดี๋ยวผมขอล็อกประตูก่อน
โอเคหลังจากเราตั้งรหัสบ้านกันเสร็จแล้ว <clears throat> เราจะไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวผมจะไปล่าหมูครับ
มันวิ่งหนีกูไปไหนเนี่ย
จะไปล่าหมูฮะมาทำ
อ๋อทำที่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ตึ๊ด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 เราเป็นกุลสตรีเราต้องให้ผู้ชายล่าให้เรานะเราก็
พี่ก็ชมวิว
เดินเชิบเชิบเยิบเยิบอยู่แถวนั้นแหละ อะไรพี่ช่วยไม่ได้
ไม่ครับไปชมวิวฮะ
เออชมวิวพอแล้วบ้านสวย อ้าวถ้ากูหลงทางอะ
เดี๋ยว
เดินไปเดินมากลับบ้านไม่ถูกเงี้ย
ครับพี่ก็เดินแถวนั้นดีครับอย่าไปไหนไกล
โอเคฉันไม่ไปแล้ว เดี๋ยวหลง
ครับไม่ ไม่ได้หมายความไม่ไม่ให้ไป
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวหลงจริงๆพี่เป็นคนจำทางไม่ค่อยได้ เรามาอยู่จุดสูงสุดกันดีกว่า
ครับ
ว้าวตรงนี้น่ะอากาศดีจุงเบย
พูดในสิ่งที่ผมไม่เห็นภาพ
ว้าวตอนนี้ฉันกำลังยืนเป็นเอ่อโรมิโอกับจูเลียสอยู่
อยู่คนเดียวฮะ
เอ้ย <laughs> เออใช่ อะไรนะที่มันตายโรมิโอกับจูเลียตปะวะ
อ่า
ที่ยืนอยู่หน้าเรือโทษโทษ
แจ็ค แจ็คกับโรสฮะ
เออแจ็คกัน <laughs> ยูแล้วลูลูมิโอกับจูเลียนมันเอ้ยโรมิโอมาจากไหนวะ
คนละเรื่องนะครับ
คนเลยเรื่องเดียวกันเลยกูอุ้ยเอามารวมกันได้ไงวะเนี่ย ไม่นะ
ผมสัตว์
เอ๊ะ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 อะไรเนี่ยเอ๊ะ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 
จะ จะหาสัตว์เจอแต่กองไม้
ก็โทโดมาเยอะๆแล้วกันนั่นไงบ้านเราโอ้โหถ้าเราตกจากที่สูงเราจะจะเป็นไรปะ
เลือดตายดิครับ
ตายเหรอคะงั้น
ถามอีกว่าเป็นไร
งั้นงั้นงั้นไม่ไฟดีกว่าตอนแรกว่าจะกระโดดลงไปซะหน่อย
อย่า
เอ๊ะได้ข่าวมันก็ไม่ไกลจากบ้านคนนั้นเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
ก็ไม่ไกลมากนะ
อืม
อืมแต่ตอนนี้ผมอะ
ก็คือเขาก็เห็นอยู่ว่ามีคนมาสร้างบ้านอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ครับ
I don't care มีหมูไหมเนี่ย
มันน่าจะมีอะ
อืมทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดี
ก็เนี่ยแหละผมหาหมูอยู่
ไปทุบไม้เล่นดีกว่า
ครับพี่ก็เดินเที่ยวชมวิวเลยเดินไปเรื่อยๆฮะ
ไม่เอา ทุบไม้เล่นดีกว่า ทุบไม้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 
ทุบประตูบ้าน ประตูบ้านเขาที่ครับว่างเจ็ดสิบเจ็ดนาที
<laughs>
อ่าถ้าจะทุบบ้านคนอื่นนี่ต้องว่างมากจริงๆอ่ะ
ใครจะไปทุบบ้านคนอื่นล่ะ
เนี่ยผมเนี่ยคนหนึ่ง
บ้า ทุบต้นไม้ก็พอใจแล้วทุบบ้านใหม่
เล่นเกมนี้แรกๆก็เหมือนเล่น Minecraft นะฮะหาของอะไร
มันก็ใช่แหละ แต่ถ้าแหมรู้สึกว่าถ้ามีของพร้อมมันก็ดีกว่านะ
ใช่แต่พอมีของพร้อมเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะฮะดีกว่า
มันก็จริงกันแหละ
เดี๋ยวผมเข้าไป
มันก็จะดูน่าเบื่อไปเลยทีเดียว
เดี๋ยวถ้าจะหาปืนอะไรงี้จริงๆเราไม่ต้องคราฟก็ได้นะฮะจะมีอยู่ในกล่อง
แต่เราก็เข้าไม่ได้
เดี๋ยวเนี่ย
บ้านบางที่ที่มันจะเกิดเกิดใช่ไหม
เนี่ยผมกำลังอยากเข้าไปเนี่ยมีหลายตัวมากหมาก็หมาแดงด้วย
เอ้ยเดี๋ยวตายนะ
ทั้งหมี มาครับกำลังหลบ
ยังไม่ทัน save เลยนะ
ผมกำลัง stealth ฮะ
ทำไมไม่ตัวเองไม่มาวางแล้ว นอนก่อนนะ เอ้ยไม่มาวางก่อนนะ
เดี๋ยวว่างพร้อม
อย่างน้อยก็ save นะเอออย่างน้อยตัวเองก็ถ้าเกิดกายตายก็เอออย่างน้อยก็ยังมาเกิดได้แต่พี่ไม่คงไม่ไปทำอะไรอยู่แล้วล่ะ <laughs> ถ้าไม่มีใครมายิงพี่ตรงเนี้ยนะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ผมหาหมูอยู่
จะเจอไหมนะ
หมูมันไม่มีเลยเหรอวะ
หมูป่าเหรอเราต้องใช้หมูธรรมดา
หมูอะไรก็ได้ฮะสักตัว
ก็เมื่อกี้เห็นหมูตั้งเยอะอยู่นี่ตอนที่เราวิ่งหนีมา
นั่นแหละครับแต่ตอนที่เราต้องการเนี่ยมันไม่มีฮะ
มันก็ชอบกวนตีนแบบนี้ล่ะค่ะ
เกม
อันนี้มันคืออะไรวะ Animal Fat ไขมันเหรอ
Animal Fat มัน เออ ผมก็ว่ามันเป็นไขมันนะ ใช้อะไรไม่ได้อะ
อ๋อ ใช้อะไรไม่ได้ก็ทิ้งไปซะ
เดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังพยายามสเตลเข้าโกดัง
ทิ้งไปแล้ว ทิ้งไปแล้วมันเป็นไง อ๋อ มันเป็นถุง Animal Fat ไม่เอา
พี่ก็ถามคนในเฟซเนี่ยว่า ไอเนี่ยมัน
Animal Fat มันคืออะไร ถามคนในคลิปนี่แหละ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เผื่อมันได้ใช้
ใครรู้ก็บอกทางคอมเมนต์นะฮะ ว่าพวกเราไม่รู้
Yeah
โอ้โห
มัน มันเอาไว้เพิ่มไขมันของเราเองหรือเปล่า เวลาหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ผมจะบอกให้กัมมันตรังสีแรงมาก
ออกมาเถอะ
โอ้โห สองร้อย
ตรงนั้นน่ะแรงอ่ะ เมื่อกี้ห้าร้อยอ่ะ
แรง
เลือดไหลอ่ะ ตอนที่ก่อนจะวิ่งออกมา
แรงมาก มันดังแกรกเลยล่ะ
เออ มันดังแกรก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 
มันเหมือนกับ
เรามาดูกันดีกว่า
ไม่เจอกวาง
ฮะ
ตีกวางก็ได้
อ๋อ
แต่กวางนี่ผมแนะนำถ้าเป็นไปได้อย่าตีมันนะ วิ่งเร็ว
วิ่งเร็วด้วย
เนี่ย กระโดกกระโดกมากเลย
อะไรคือ
มันวิ่งแบบ
อะไรคือ C L O T H
C L O T H Cos เออ นั่นแหละที่ผมต้องการอยู่
คอส มันคืออะไร
เอาไว้คราฟไอ้นี่ไงเตียง
อ๋อ ตอนนี้พี่มีอยู่แปดอันน่ะ
เออ แล้วพี่ไม่บอกผม แต่ตอนนี้ผมโดนหมากัด เลือดเลือดเลือด
พี่ไม่รู้
เลือดโก
ยัง
ไม่ เลือดเหลือแปด
วิ่งกลับมาเลย วิ่งกลับมา ทันไหมเนี่ย ไม่ใช่ตายอีกนะ
เลือดเหลือแปดแล้วครับ
วิ่งกลับมา
ตอนนี้กำลังพยายาม
ฉันเห็นมันเหมือนแผนที่อะ ไม่เห็นเหมือนหนังสัตว์ตรงไหนเลย
มันสองสัตว์ครับ
มันต้องใช้คอร์สตั้งสิบห้าไม่ใช่เหรอ เอ้ย ไม่ใช่สิบห้าดิ
นั่นนะครับผมมี โอ้ ผมมีอยู่ในตัวยี่สิบกว่าอันแล้ว
มันต้อง มันต้องใช้สิบห้าอันใช่ไหมถึงจะได้อันหนึ่งถูกปะ
ใช่ครับ แต่เลือดเหลือสิบสาม ไอ้ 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 ไอ้
วิ่งมาวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้ตีกวางตายหมากัด ชีวิต
วิ่งมาก่อน วิ่งมาก่อน
เราวิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมมีเลือด
ไม่ก็คือเห็นอยู่ในกล่องเว้ย แล้วก็เลยหยิบมา ก็คิดว่าแผนที่หรืออะไรสักอย่าง
พี่มีก็ไม่ยอมบอกผมอะ
พี่ไม่รู้พี่ขอโทษ
โอ้โห
พี่ผิดไปแล้ว
โอ้โห ปล่อยผมไปผจญโชคคือจะเกือบตาย
ขอโทษ กำโทษโทษ
ร้ายกาจ
กำโทษโทษ เฮ้ย เออ น่าทำอันเนี้ย ที่มันเป็นเตาผิงสวยๆหน่อยอะ
อ๋อ นั้นรู้สึกว่าจะต้องการหินนะฮะ
ใช้สโตกับวูดห้าสิบ
เดี๋ยวผมมาถึงบ้านแล้วเนี่ย
อัน
ใช่บ้านเราเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้ว
ฝั่งนู้นเหรอ
หมอบ้านคนอื่น เดี๋ยว มันมีกล่องตั้งอยู่หน้าบ้าน ไม่มีอะไรเลย มาเพื่ออะไร
กลับมาให้ถูกนะเธอ เอ๋ย
ครับ ผมรู้ว่ามันใกล้ มันใกล้น้ำ แค่นี้ก็ได้แล้ว
อืม วิ่งมาที่ทางสีฟ้าๆฮะ
เดี๋ยว เจอละ เจอละ ผมจำทางได้
เออ
ก็เกมนี้
มันก็ได้แค่อันเดียวอะดิ
เกมนี้แค่เอา
ใช่ไหม เพราะอันละสิบ
ไม่ฮะสองอันเลย เพราะว่าผมมีอยู่แล้วอันหนึ่ง
สองอันเนาะยี่ยี่เท่าไหร่ อ๋อ มีอยู่แล้วอันนึง
ไหนว่าหลังหิน
อ๋อที่ต้องการคือสามอัน หรือกี่อันนะ
ครับที่ต้องการคือสอง
สองแผ่น
อ่ะ ที่ต้องการคือห้าแผ่นครับ
อ๋อห้าแผ่น โอเคมีแปดแผ่น วิ่งกลับมานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ณจุดๆนี้ไอขอโทษ ทำไมเธอไม่บอกไอก่อนว่ามันคือคอร์สไอจะได้ไอคือโค้ดไอจะได้ดูใน เอ่อ คลังของไอ
อันนี้จะไออะไรก็ได้ฮะตอนนี้
คลังของไอตอนนี้มีเนื้ออยู่สี่ชิ้น มี
บ้านมันอยู่ตรงไหนแล้ววะ
animal fat นั่นไงมึงวิ่งอยู่มึงเห็นกูยืนอยู่บนเขาปะ
ไหนฮะ
หันมาด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือ เนี่ยซ้ายมือผม
เห็นพี่ยืนอยู่บนก้อนหินปะหยุดวิ่งก่อนดิ ใช่แกปะเนี่ย
ใช่ครับใช่หยุดแล้ว
แล้วแกเดินกลับมาอีก เดินกลับ
กลับ
เออ กลับมาเรื่อยๆ
เออทางนี้เหรอ
เออ ทางนั้นแหละ แล้วก็วิ่งมาด้านขวามือ
อ๋อทางนี้เหรอ
เออ
โอ้ผมก็คิดว่าหิน
แค่นี้ก็หลงทาง
คิดว่าหินตรงนู้น
กูว่าแล้วเพราะหินมันใหญ่ไง มันคงไม่มีใครสังเกตไงว่าจะมีบ้านคนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะเอากองไฟไปตั้งไว้แถวหน้าไว้เป็นจุดเด่นว่าตรงนั้นว่าเราบ้าน
เออนี่คือบ้านกู <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหาไม่เจอบอกแล้วว่าเดี๋ยวหลงทาง ก็เลยไม่อยากไปไหน
เดี๋ยวผมจะคราฟอะไรพี่เอานั้นไหมนะ
โอเคได้ค่ะนั่น เอาไปหมดอะ ใช้ไม่เป็น ก็คราวหลังก็บอกเลยต้องการอะไรเผื่อจะมีอยู่ในตัว
ครับครับ
ก็โดมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้
ไป ไปหาจนแบบอืมอ่านะ
<laughs>
เลือดเหลือสามเก้าตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับมันเพิ่มเรื่อย
กล่องพยาบาลทำยังไงอะ
ๆมันต้องหาเอง
ต้องใช้อะไรอะ
ต้องหาเอาเองฮะ
ต้องใช้ อ๋อ ต้องหาตามกล่อง
ใช่ครับ
อืม
แต่แบนเดดมันคาบได้ฮะเอาไว้พันแผล
อ๋อ
ตอนนี้พี่ไม่ขึ้นคำว่าครูเหรอครับครู
ขึ้นค่ะ หนาวอยู่
หนาว
หนาวไข่สั่นเลยเนี่ย
ตอนเช้ามันหนาวได้ด้วยนะ
ว้าว พระอาทิตย์ อื้อหือจ้าซะเหลือเกิน
นะครับ
อืมหันหน้า
โอ้เย็นแล้ว
<laughs> หันหน้าฝั่งนี้ดิ
พี่เชื่อผมดีว่าตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะ
เออ ใช่
และอยู่ริมแม่น้ำเนี่ย
รู้แล้วดู ดูแม่น้ำดิ โห เห็นเป็นคลื่นด้วย อืมแสงมันจ้าซะเหลือเกิน
สวยงาม
ไปเร็ว
เดี๋ยว
วางดิ เอามาให้เขาด้วย
รออีกสิบวิเก้าวิแปดวิครับ
อ๋อ เออจ้า จ้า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 
อีกสองวิ หนึ่งวิศูนย์วิโอเค
อืม ไอ้ที่ถามหาแอดนี่มันจะขอของกันเหรอ
มันก็น่าจะพวก ต้องการอะไรสั่งจากสังคมนะ
ต้องการอะไรจากสังคม เออ ฉันอยู่บ้านขวาแล้วกัน
ครับ นะ ยังไงมันก็ต้องสร้างบ้านแยกอยู่แล้วครับเพราะว่ากล่องกล่องมันตั้งไม่พอ
มัน มันต้องวางเองใช่ไหม
ต้องวางเองครับ
อืม
แคบเอาเอามาเอามาเอา
เอามา โยนออกมา
เอ้ยใครขับเครื่องบินวะ
เออวะ ไหนวะ
อยู่บนหัวครับ
มองไม่เห็นอ๋อไปละ
นั่นไง
เฮ้ยมันขับเครื่องบินได้ด้วยเหรอ
มันก็น่าจะเป็นพวก
แอดมินนะ
ไม่ใช่แอดมินเนี่ยฮะแอดมินจะไปทางทะเลเพื่ออะไรล่ะฮะ
ก็แล้วคือใครวะ
มันน่าจะเป็นพวกแมปแมป
ไม่ใช่เขาบินกลับมาวู้ปาระเบิดใส่ปั้ง <laughs> ตาย
นี่ครับผมทิ้งไปแล้วเนี่ยตรงนี้
ไหนวะมองไม่เห็น
ข้างล่าง
อ๋อ